มาดูนะคะ สวิตช์ยกเลี้ยวนะคะ สวิตช์ยกเลี้ยวของมิซู มิซู แอล สองร้อย นะคะ แอล สองร้อย Cyclone มิซู แอล สองร้อย Cyclone นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวไฟหน้า เปิดนะคะ ไฟต่ำไฟสูงนะคะ แล้วก็ยกเลี้ยว ซ้ายขวานะคะ โอเค ตัวนี้จะเป็นปัดน้ำฝนนะคะ โอเค นะคะ ใช้งานได้ปกติเนาะ อือฮึ ก็ โอเค จากนั้นนะคะ เราจะมาดูรูก่อน ดูรูของเขานะคะ ดูด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยววัดด้านหน้าแล้วกันนะคะ เพราะว่าหน้าตาเขาก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่เดี๋ยววัดให้นะคะ เพราะว่า แอล สองร้อย นี่ก็มี แอล สองร้อย เบนซิน แอล สองร้อย ไซโคนนะคะ ยี่สิบเอ็ด มิลนะคะ รูในนะคะ ด้านในเลย แล้วถ้า เพราะว่าเขาจะมีเป็น เป็นบ่าอยู่นะคะ ในสุดก็คือ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นด้านนอก ยี่สิบสี่ มิลนะคะ แบบนี้ค่ะ จะมีเป็นบ่าอยู่ด้านในด้วยนะคะ เวลาวัดเนาะ จุดนี้จะอยู่ที่ แปดสิบห้า มิลนะคะ หน้ากว้าง โอเค เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวดูตรงนี้ให้ จุดนี้นะคะจะอยู่ที่ สี่สิบสาม มิลนะคะ มีรูยึด สี่ รูนะคะ เดี๋ยววัดคร่าวๆให้นะ จุดกึ่งกลางอยู่ประมาณ หกสิบ หกสิบห้า มิลค่ะ หกสิบห้า มิลนะคะ แล้วก็ เจ็ดสิบสอง มิลนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบสอง มิล ถ้าวัดมุมทะแยงลองดูค่ะ เอาเพื่อความชัวร์นะคะ เผื่อจะแปลง เผื่อจะอะไร เก้าสิบหก มิลค่ะ อ๋อ ขออภัย เก้าสิบเจ็ดจุดห้า มิลนะคะ เผื่อลูกค้าจะแปลงนะคะ วัดให้สำหรับ เพื่อความชัวร์นะคะ เดี๋ยวดูภาพนิ่งกันอีกทีนี้ถ่ายให้ดูคร่าวๆเวลาสั่งซื้อนะคะ กันความผิดพลาด ดูกันชัดๆก่อน โอเค